ถนนให้เดินเลนขวา เพื่อจะเห็นรถด้านหน้ามาเขาวิ่งเลนซ้าย เนี่ยเจ้าย่างผ่านมาเมื่อกี้ข่อยห่วงเจ้านะอ้ายนะ เจ้าบ่กินข้าวแต่ข่อยให้เสื้อเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ ใส่เสื้อบริษัทข่อยนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวข่อยก็ให้ เมื่อกี้คันสิโอนให้เจ้าก็บ่มีเงินโอนนะ แต่บ่มีหยังฮอดแน่นอนล่ะ เอานั่งก็ได้ นั่งก่อน เอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดธุระ เดี๋ยวหารถส่งเพิ่นก่อนนะครับเด้อ นี่เอาถ่ายเป็นไว้หลักฐานพี่น้องชาวอำเภอบ้านกวดเนาะ หมู่บ้าน ตำบลหยังไง
ตำบลหินลาดครับผม
ตำบลหินลาด บ้านอะไร
บ้านหินลาดครับ
บ้านหินลาดนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบลหินลาด บ้านหินลาดนะครับ ลูกบ้านของท่านตอนนี้เดินเท้ามาจากปากเซ ตอนนี้มาเจอผมอยู่ ถ้าผมคำนวณเส้นทางแล้วน่าจะประมาณจากช่องเม็กมานี่ก็ประมาณ 80 กว่ากิโล เกือบ 100 โล จากปากเซมาก็ประมาณ 50 กิโล เดินเท้ามาแล้วประมาณ 100 กว่ากิโล และมาเจอผมว่าจะเดินเท้าไปต่ออำเภอวารินชำราบอีก 50 กิโล แต่ด้วยความห่วงใยคนไทยด้วยกัน อุบล บุรีรัมย์ ฮักแพงกันครับ ผมก็เปลี่ยนเสื้อให้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งขึ้นรถจากนี่เพื่อจะไปสถานีรถไฟวารินตามแกประสงค์ เบื้องต้นให้ตังค์แกไปแล้ว 200 บาทนะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเป็นธุระให้พี่น้องเฮาครับ กุศลนี่ขอให้พี่น้องเห็นคลิปนี้ร่ำรวยนะครับเด้อ สวัสดีครับ